สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้พาเพื่อนๆมาดูกบครับ ตอนนี้ให้อาหารกบอยู่ครับ ตัวนี้กบพ่อแม่พันธุ์ครับ ต้องให้อาหารให้สมบูรณ์ อาหารก็อาหารกบ เบอร์ใหญ่ ก็เตรียมตัวที่จะไข่ได้แล้วครับ ตัวนี้ตัวเมียครับ อาหารไปเลย อาหารก็เป็นอาหารกบครับ ไข่ก็ ใหญ่แล้วครับ ไข่เต็มท้องเลยครับ ท้องใหญ่แล้ว ไข่น่าจะเยอะ ไข่เต็มท้องเลยครับ เดี๋ยวไปดูลูกออสที่ผมย้ายมาใหม่ครับ เพราะว่านกกินหมด มาดู ตัวนี้บ่อที่ผมทำเสร็จไปเมื่อเช้าครับ ก็ต้องรีบย้ายเลยครับ ถ้าไม่ย้ายนกกินหมดครับ บางตัวก็มีขาแล้ว บางตัวก็หางยังมีอยู่ครับ อายุน่าจะประมาณ ยี่สิบห้า วัน อายุ ยี่สิบห้า วันครับ หลังจากนกกินหมด เหลืออยู่แค่นี้ อยู่นี่น่าจะประมาณพันกว่าตัว ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็มีคนจองไว้เยอะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องรีบเพาะไข่ไปอีก อย่างนั้นไม่ทัน เพราะคนจองอีกสิ้นเดือน นกกินหมด เดี๋ยวผมต้อง ย้ายมาเรื่อยๆ ยังไม่หมดนะครับ อีกบ่อหนึ่งยังไม่หมดครับ เพิ่งได้ สิบแปด วันนี้ นั่นก็นกกินเกือบหมดแล้ว เหลือไม่กี่ตัว เดี๋ยวให้อาหาร กบต่อครับ ต้องให้ให้อิ่มครับ กบจะแข็งแรง ก็จะเอาลงไข่น่าจะประมาณวันที่สิบห้าเมษา ช่วงสงกรานต์พอดี ก็สงกรานต์นี้ไม่ได้ไปไหน อยู่ในสวนอยู่ในไร่ เลี้ยงกบ ไม่ได้ไปเที่ยวไหนครับ เดี๋ยวดูลูกออสบ่อนี้ดูครับ บ่อนี้นกกินหมดแล้วนะครับ เพาะสุดแรกเลย ไม่เหลือ นกกินหมดเลย เหลือถึงยี่สิบตัวหรือเปล่าไม่รู้ ต้องดูช่วงกลางคืน นกเยอะครับแถวนี้ นกกระเต็น นกกระยางครับ ช่วงผมไปทำงานก็ ทางนี้นกเข้าแล้ว เดี๋ยวต้องให้อิ่มๆครับ เพราะว่าอีกไม่กี่วันผมก็เอาลงไข่แล้ว อยู่ในนี้น่าประมาณ สามสี่ร้อยตัว คนที่สั่งลูกกบก็แถวบ้านครับ ต่างจังหวัดก็มีครับ แต่ต้องตามคิวครับ เพราะตอนนี้แถวบ้านเขาก็จองคนละหลายพันตัว ก็ต้องต่อคิวกันครับ คนไหนได้ก่อนก็ไปก่อน คนไหนได้ทีหลังก็รอ แต่เพาะเรื่อยๆครับ จนถึงหน้าฝน แต่เพาะหน้านี้ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเป็นโรค แล้วก็โตเร็ว เพราะอากาศร้อน ใครได้ลูกกบชุดนี้ก็ดีมากเลยครับ แข็งแรง ถ้าได้ลูกกบช่วงเดือนสิงหา กันยาสิงหาตุลา จะเข้าหน้าหนาวกบจะไม่ค่อยกินอาหารเลย กบจะจำศีล จะโตช้า ราคาก็จะแพงขึ้นอีกหน่อยหนึ่งครับหน้าหนาว ถ้าใครได้ลูกกบช่วงนี้ก็โตเร็ว ราคาก็จะถูกหน่อยหนึ่ง ขายตามบ้านก็กิโลละร้อย หน้าหนาวก็กิโลละร้อยห้าสิบครับกบเนื้อ เดี๋ยวไปให้บ่ออื่นบ้างครับ บ่อนี้ซ่อมยังไม่เสร็จครับ ซ่อมยังไม่เสร็จครับบ่อนี้ วันนี้ก็ร้อนมากครับ บรรยากาศ ตอนนี้ช่วงเย็นก็เวลาห้าโมงกว่าแล้ว ตัวนี้ตัวผู้ครับ อันนี้ตัวผู้ตรง เดี๋ยวไปดูลูกออสที่ นกกินเยอะที่สุด นกกระยางไปแล้วครับ นกกระยางบินไปแล้วครับ สงสัยจะเข้ากินบ่อนี้แน่นอนเลย อยู่ใกล้บ้านนกกระยางก็เยอะ มันมากินบ่อนี้ครับนกกระยางนกกระเต็นครับ คิดว่าบ่อนี้คงจะเหลือไม่เยอะแล้วครับ ที่แรกผมว่าจะบ่อนี้คนที่จองไว้คงจะได้สิ้นเดือน คงจะไม่ค่อยได้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องล้าง แล้วก็ ต้องเอาไปไว้บ่อฝั่งนู้นอีกครับแล้วก็จะล้างเพาะใหม่อย่างนั้นไม่ทันแน่ คนก็จองเยอะครับ นกกระยางนก กระเต็นกินหมดเลย เดี๋ยวต้องซื้อตะข่ายมาดัก ตัวนี้ก็หอย นกไม่น่ากินหอย นกกระยางนกกระเต็น หอยนี่ขยายพันธุ์เร็วมากครับ น้ำเน่าๆน้ำเสียก็ ยังไม่ตาย แปลก กบไม่ได้นะครับ ตัวนี้ตัวเมีย ที่จะเอาเพาะ ช่วงสงกรานต์ที่จะถึงวันที่สิบห้า เริ่มทับกันแล้วครับ ตัวผู้กับตัวผู้ครับ ให้อาหารปุ๊บทับกันเลยครับ ถึงเวลาเขาแล้วครับ ช่วงนี้ฝนก็ไม่ตกครับเพื่อนๆแล้งร้อน แถวบ้านผมก็สี่สิบองศา คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ คลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่ง เพราะว่าจะเอาลงไข่ วันที่สิบห้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูอีกรอบหนึ่งว่า เห็นข่าวว่าวันที่สิบห้าฝนจะตก เดี๋ยวผมต้องเตรียมบ่อไว้ เพาะวันนั้น คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ